ดีค่ะ แม่น้องบาสเด้อค่ะ ตอนนี้มาเบิ่งสวนบักถั่วค่ะ มาให้ชมสวนบักถั่วกำลังออกดอกกำลังติดลูก หนาวแห้งค่ะ หนาวคัก นี่คือบักถั่ว ถั่วกำลังงาม ถั่วกำลังเป็นหน่วย อืม ไป ไปบ่ นี่สวนบักถั่ว ต้นหอมก็ลงหัวแล้วค่ะ นี่ผักดอกผักกวางตุ้ง สวนบักถั่วสวนบักแตง แตงก็กินหน่วยแล้ว นี่ต้นผักกวางตุ้งอันนี้บ่ค่อยงามปานใดค่ะ หนอนลง นี่ผักชี ผักชีจีนบ้านเราค่ะ คะน้าก็บ่สวยค่ะ มันบ่พอน้ำ กวางตุ้งก็บ่สวย แต่ว่าบักถั่วสวยค่ะ ถั่วกำลังขึ้นค้าง ตอนนี้อากาศบ้านเราหนาวหลายๆค่ะ หนาวแรงค่ะ เย็นมากๆเลย นี่ถั่ว ถั่วกำลังงามค่ะ นี่คือสวนถั่ว กวางตุ้งฮ่องเต้ แบบแซ่บค่ะ กรอบอร่อยค่ะ นี่มื้อนั้นที่แม่น้องบาสย้าย ดอกไม้ออกมากำลังเป็นดอกค่ะ กำลังสิเป็นดอกงาม ตายแน่ ต้นตายก็ตาย ต้นยังก็ยัง นี่คือสวนแตง แตงกับลูกดกค่ะ สวนแตง สวนถั่ว ถั่วกำลังรอผลผลิตค่ะ ถั่วกำลังงาม ถั่วกำลังเป็นลูกน้อยๆเป็นฝักออกมา กำลังเป็นดอกค่ะ จ้า แม่น้องบาสก็เอาสวนถั่วมาฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เข้ามาแวะชมค่ะ